ใบเหรอ
ปลาหมึกไปทางอยู่เดี๋ยวมารอก่อนพี่อะไร ทุกคนยืนด้านหลังนะคะ มีอันนี้นะพี่ เอาถ้วยตรงนั้นไป เอาถ้วยตรงนั้นไปเพราะถ้วยมันอยู่ข้างหลังนะ นั่นมา เขียวหวานเนื้อที่หนึ่ง ปูที่ เขียวหวานเนื้อที่ลูกชิ้นที่ นะนั่นถ้วยอยู่ข้างหน้านี่ แล้วถ้วยข้างหน้า พี่สั่งอะไรมาข้างล่างนะพี่นะสั่งอะไรมาหาแม่ค้าข้างล่างนิดหนึ่ง อันนี้พี่นะคะ
นี่ไว้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ได้ใช่ใช่ข้างในเลย ข้างในมัสยิดเลยประเดี๋ยวจะไปส่งเขาสถาบันอาหาร ถือไปเลย กุ้งใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้ใส่เป็นถุงนี่100อันนี้นะถึงใส่ไปอันนี้นะ100ค่ะ ได้ปกติ70 บาท กุ้ง2ตัวนี่70 บาทอันนี้100กุ้ง4ตัว
170
ได้เลย ถุงหนึ่งได้ค่ะ ใส่ส่งตรงนี้ได้พี่ พี่เปิ้ลส่งตรงนี้ได้ ค่ะค่ะได้แยกได้ค่ะ อันนี้ถึงเพิ่มสตอไปให้นะ อันนี้มีกุ้งละที่ขอให้นั่นมา
มัสมั่นสอง
ค่ะ มี2ตัวติ๋มใส่ให้2ตัวรับรอง ต้องให้มีถ้าไม่มีติ๋มจะบอกว่าไม่มีพี่ ไม่เป็นไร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 
ส่วนไหนบ้างสะโพก
อันนี้มีสะโพกกับหน้าอก
เอาหน้าอกดีกว่า
ได้ได้ ได้ได้ได้ หน้าอกชิ้นใหญ่นะชิ้น140 บาท อันนี้
140อันนี้ก็เอานะแต่ว่าอันนี้ชิ้นเดียวนี่ชิ้นหนึ่ง
จ้ะตกลงได้เลย
140กับ
ค่ะ อันนี้80
ได้
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้104อันนี้80แล้วก็มีอะไรเติม
ข้าวปูค่ะ
ได้ค่ะได้
กับผัดพริกขิง
ได้ค่ะปูกับผัดพริกขิงถั่วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ไก่น้ำแดงอีกถุง
ค่ะ ได้ได้ได้
ปู
อันนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้
80ตาแกงส้มมี
ยังเดิมเหมือนเดิม
อันนี้
ปูกับพริกขิงค่ะ
ปูกับพริกขิงน้ำปลาปูพริกขิงพริก 100 เดียว คิดไป100 เดียวจะได้เกินที่ไก่ซอสที่หนึ่ง ไข่นะคะ
มะระชิ้นหนึ่งแล้วก็ผัดไข่นั่นแหละ
ผัดไข่อ่อน
ครับผมหนึ่ง
สะโพกสะโพกสะโพกใช่ใช่
แล้วอันนั้นผงกะหรี่ใช่ไหม ผงกะหรี่หนึ่งจบ
ใช่ ไปข้างหน้าเลย นะรบกวนไปข้างหน้า พี่เปิ้ลเดี๋ยวมาละที่นะ
จ้ะ
อันนี้80 80 กับ140
140กับ80
นะ วันนี้กุ้งตัวใหญ่อะ
เอานี่ของไทยเขาไว้ยี่สิบ
จ๋าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไว้ขาย
แล้วขอบอกเลยนะ ดีเด็ด
ขึ้นทุกเที่ยวเลยเนี่ย เที่ยวนี้ล่อสัก80เที่ยวที่แล้ว250เอง
ชิ้นละ10 บาท ทีเด็ดเลยขอบอก ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย ไปอยู่ในตัวเสร็จ
อันนี้อีกถุงหนึ่ง
มัสมั่นเท่าไหร่
มัสมั่น80มะระ 50อันนี้ 50พอ
ธรรมดาป่านนี้ไม่เหลือแล้วนะ
มา ราดอะไร ผัดเต้าหู้ราดข้าวกับปลาดุก70 บาท ปลาดุกกับเต้าหู้
อะไรครับ
พี่ป้าเอาใส่ถุงดิ เอา70พอ อันนี้50 75ค่ะมีเต้าหู้แล้วก็มีสตอนะคะ
ไอ้กุ้งผงกะหรี่
ค่ะมี เต้าหู้สตอกุ้งกะหรี่นะคะ แล้วก็ผัดพริกขิง
ขิงแล้วเอาพะโล้
ค่ะ ฮัลโหลกี่ฟองคะได้เลยค่ะ ขอบคุณ เต้าหู้ดู อันนี้
เนี่ยนะฮะแกง
กุ้งกะหรี่ใช่ค่ะแกงเนื้อค่ะ ค่ะ
ข้างล่างปลาใหม่นะ ปลาเก่าดีอยู่ข้างบนข้างล่างเป็นปลาใหม่นะแล้วแต่นะบอกก่อน
อันนี้
ปลาใหม่
โอ้ยตารอเดี๋ยวว่าถึงลืมตาโอ้ยขอโทษขอโทษ ไม่เป็นไรขอโทษขอโทษ โอ้ยขอโทษ ไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ถามลืมขอโทษที
กินมากเลยค่ะปลา
นี่นะมีอะไร เอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยตรงนี้มีเดินไปเลย เดินไปก่อนธงไอ้เนี่ย ธงบ้าน ฟัง ค่ะ รอเดี๋ยว มันมา อันนี้นะ เสร็จของน้าบังเมื่อกี้
เดินพี่คุมหมวกกันน็อกนู่นครับ
สามอย่างเหรอคะ
ใช่ใส่ถุงเลย
เอากับข้าวครับ
ค่ะมา
ผัดสตอครับ
ต่อ ก็ดีกว่าที่ทีขอบคุณมาก
แล้วก็
กินอะไรรอนะ
อยากได้กับข้าวอีกสักสองอย่างมีอะไรแนะนำบ้างครับ
ได้ ได้ เอ้ยถ้าจะกินไก่ก็มีอันนี้ไก่นี่ถ้าไม่กินไก่ลูกชิ้นก็มีอันนี้ ลูกชิ้นอร่อย
เอาลูกชิ้นอีกอย่างหนึ่งครับ
ลูกชิ้นนึ่ง
แล้วก็เอามัสมั่นครับ
ลูกชิ้นนึ่ง ค่ะมัสมั่นมีหน้าอกกับสะโพก
แล้วแต่เลยครับ
กินอะไรไม่ถามคุณคุณชอบอะไร
พอดีผมเอาไป ให้พระ
อ๋อได้ได้ ได้
เขาก็ยังถ่ายนะแต่หก
สองอย่างแล้วเดี๋ยวราดข้าวเอา
ได้
เขาถ่ายรูปอยู่ไงเราก็เลยยังไม่หันไปบอก
เป็นผัดสตอ
อันนี้ นะ
อันนี้ทอดมันใครคะสอง
แล้วก็
เดี๋ยวของพี่ผู้ชายค่ะ
เอาชิ้นเล็กพอไหมเนี่ย
ได้ครับ
นะเพราะว่าใหญ่มันใหญ่ไปอะ
วันที่14วันนี้มันหักเร็ววันนี้เพิ่ง12เอง
อันนี้นะเพราะว่าใหญ่มันใหญ่มากไป เดี๋ยวทานไม่หมดเพราะว่ากับข้าวหลายอย่างแล้วไอ้เนี่ย นะอันนี้80พอพี่ อันนี้80พอ
ก็เอาผัดสตอกับ
ค่ะ สตอกับ
เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวเนี้ยครับข้างๆเนี่ยครับด้านล่างเนี่ย
ใส่ มีกุ้งกะหรี่แล้วก็มี
ปูอะไร อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้ปลาปูก้ามปู
ครับอันนี้ครับ
ได้ไหมนะ อันนี้สองอย่าง140นะ
เขาตักมาเขียนในถุง
อันนี้